I should've cut you off. I knew something was wrong. I shouldn't have to call you back, 'cause now you're mad and you think I dropped the ball. That's a bridge I haven't crossed. Not my fault that you're pissed off. You shouldn't have to treat me like this, treat me like this. Now I'm all alone once again. I just wanna talk, and you don't wanna listen, baby, I don't get it all. She don't love me, she love drugs and alcohol. She said that's how I'm involved, everything that happened. Oh no, I don't wanna talk about it. Used to wanna talk to you, but lately I've been doubting. Shawty went outside, grabbed a bottle and she downed it. I thought I lost my sense of pride, but recently I found it.
เรียบร้อยแตกไป
Once again, I'm back on the cycle.
เดี๋ยวนะแตกสองคันเลยเหรอ
Walk inside the function thinking maybe I just might go.
ลืมเลย
Me and your friends, really not that tight, ho. It's all good now, they all to cut you off. I knew something was wrong. I shouldn't have to call you back, 'cause now you're mad and you think I dropped the ball. That's a bridge I haven't crossed. Not my fault that you're pissed off.
ครับมาในปืน AK-12 กันบ้างนะครับ
You shouldn't.
เป็น Assault Rifle นะครับ โดยที่กระบอกเนี้ย Engineer สามารถเล่นได้ครับ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วอ่ะ มีคน request มาว่าเออขอแบบละเอียดหน่อยครับ เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ คือผมเล่นในเวอร์ชัน Steam ไง แล้วฝั่ง Garena เขาจะได้แบบลอกไปใช้บ้างนะครับ ก็อาจจะละเอียดนิดนึงนะฮะ เพราะปกติไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ไอตัวบาเรลอ่ะผมใช้เป็นยาวสุดนะครับ ส่วนตัวจุกปืนอ่ะผมใช้คุม vertical แล้วก็ตาม step ของผมเลย ตัวขาจับตรงเนี้ย grip ผมใช้ควบคุมเป็น horizon ก็คือให้มัน balance กันนะครับ ส่วน handguard ทั้งหมดผมใช้คุม control หมดเลยนะครับไอเลเซอร์ผมติดฝั่งขวา อันนี้ถ้าใครชอบแบบสูงๆอ่ะ ผมก็แนะนำให้ติดตัวของอ่าตัว long ตัว long sight นะครับ แล้วก็ติดเลเซอร์ตรงนี้ก็ได้ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน แต่สำหรับผมผมชอบมันสั้นๆตรงแบบนี้มากกว่านะครับ ด้านหลังเป็น skeleton snipe นะครับ ผมใช้แบบนี้ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ตัว grip ก็เป็น skeleton เหมือนกันนะครับ แม็กเป็น สี่สิบห้า ถ้าเป็นแม็กเจ็ดสิบห้า มัน handling น้อยไปหน่อย ไม่ชอบ <laughs> ประมาณนี้ calibrate calibrate นะครับ ตัว optic ผมไม่ calibrate อะไร ไปที่ stock stock ผมเพิ่มฝั่งน้ำหนักอะเพิ่ม Extra Control ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างอะเราไม่จำเป็นต้องใช้ มันเป็น มันไม่ใช่ snipe มันไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ อันนี้ผมเพิ่ม Control กับ Stability เป็น move หมดเลยนะครับ ตัว grip แล้วก็ตัวตัว grip ข้างหน้า ผมเพิ่ม Extra Control กับ Stability when move วิ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนตัว Barrel นะครับ ผมเพิ่ม Firing Stability เหมือนกัน แต่ตัวของเล้งอ่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบ ถ้าสมมุติว่าเพิ่ม เอ ดี เอส Speed มันก็โอเคเข้า scope ไว แต่ว่าถ้าแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ากระสุนมันจะวิ่งช้า ยิงระยะไกลลำบาก แล้วเพิ่มฝั่งนี้ นั่นแหละก็ตรงข้ามกันนะครับ กระสุนวิ่งไวขึ้น ยิงระยะไกลโอเคขึ้นนะครับ นี่ครับ คุมดีขึ้น Handling ก็ เอ ดี เอส Speed สามห้าหก ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้ไม่ได้ช้าเกินไป
Operator, storm the beach and secure the front line.
เฮ้ย
Move out!
ได้ตัวหนึ่งเฉย ไอ้เชี่ยเรือเหิน เรือเหิน โหจอดได้ห่วยมากเพื่อน เล่นปิดตัวนะครับ เล่นอูรูลูอูรูลูหน้าตาแปลกๆผมก็เล่นข้างบนดีกว่า
Allied troops neutralizing objective Alpha.
หัวพัง เสร็จผม
Smoke barrage ready.
เชี่ยโดนยิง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 เอออืม หนึ่งศพ
We still have plenty of troops.
ชนหิน
Keep attacking. Beat them.
ฮ่าฮ่า ว้าว รถชนโว้ยรถชนโว้ยมาลูกโว้ย ว้าฮ่า แล้วทำไมผมเป็น ดีวูบอ่ะ เจ้าผมงง ชน ชนเพื่อนกูก็ชน ผมชนครับผมชนเชี่ยกระโดดข้ามหัวไป เจ้ยเอ้ยพวงมาลัยเออ เจ้าผมได้มากี่คิวห้าคิวได้มั้ง เบิร์นเบิร์นเบิร์น เจ้าผมโดนเล็งว่ะ โดนเล็งว่ะ โดนเล็งว่ะ อะไรอะไรแต่ถ้า ผมจะส่งไปโลกอีเซไคหมดเลย เชี่ยเชี่ยรถรถรถลอยครับรถลอย ตัวเนี้ยได้แน่นอนได้แน่นอนสอง <laughs> เออไป
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
เออ อ๋อวิ่งมานี่แล้วครับ จะพังพอดี เจ้ยมันเปิดเขียว ได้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 ช่วยครับ
Objective Bravo one secured. Allied troops engaging at Objective Bravo two. The enemy has taken over Objective Bravo one.
ของตัวเองมัน โดนนี่ หว่า ไม่โดนนะ
eighty percent of our troops remain. Continue to push.
ยึดขอได้ละお前はもう死んでいる。何？เฉยโอ้โหโอ้โหซิกแซกหน่อยครับเมื่อกี้ไม่ได้ซิกแซกเลย
High threat enemy units marked. Take them out.
มีเข่าตรงนั้น sniper เต็มเลย ต้องไปสั่งสอนหน่อย มีคนขึ้นไปให้แล้ววะเฮ้ยเชี่ยโดนเฉย ครับ
The enemy is attacking Objective Bravo one. Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
เอาเสร็จผม เปิดเขียวแล้วครับ ไม่แตก เดี๋ยวผมยิงไม่โดนอีก แต่ บี หนึ่ง โดนยึดกลับเนี่ย โอ้ เอ้ย เจ็บเจ็บ แต่เขาเราน่าจะโดนยึดแล้วปะใช่โดนยึดแล้ว
Objective Bravo one is ours.
เอาเขานี่คืนครับ
Attention! We've lost half our forces.
โอเค
Allied troops neutralizing objective Bravo two. High threat enemy target neutralized.
เรียบร้อย แตกไป
Continue the fight.
เดี๋ยวนะแตกสองขั้นเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ผมลงเลยแล้วกัน
Smoke barrage ready.
เชี่ย
Guided missiles launched.
ต่อไปเออนั่นแหละ อย่าออกไปนะ ไม่ทันว่ะมันออก หกตัวเอง
Objective can make or break the battle.
นี่อะไรได้อยู่ครับ
Take it down.
ได้อยู่ก็แย่แล้ว
Roger that. Artillery barrage incoming.
เรียบร้อยได้ด้วย
Objective Bravo one is under attack.
ตรงนี้ผมว่าน่าจะโดนแน่เลย เฉยหลัง เอ้ยขอบคุณครับ อืมแปลก
Critical objective from the enemy. Nice work. You're coming up to the spire now.
เอ้ยไม่ตายเออไม่ตาย
Take out any forces that try to stop you.
ถือมีดจะไปปาใส่หัวมาละเมื่อกี้เกือบแล้วนะรอดไป สวัสดีครับ โอเคสีม่วงเทงมาละ อะไรเนี่ย อะไรอะไรอะไร จะจะ
Strategic beacon.
ลงเลย ลงเลยไม่ ผมไม่อยากเล่นแบบมุมนี้เลย รอดไหม เชื่อผมรอดผมรอดไปละไปละอ้อมหลังละ
Copy. Vehicle drop to designated location.
เอื้อ
Allied troops engaging at objective Charlie two.
ทำไมตรง นี้มันเปิดมันเกิดได้อะ ร้อย
Taken objective Charlie two.
ฮู้ ตายไปครับ
We have marked a high-value objective. Take it swiftly and push forward.
เพื่อ เกิดหน่อยจ้า ที่สองน่าจะนิ่งแล้วล่ะ
Enemy key objective is under our control. Continue the attack. Fire missiles to take down the spire.
บอกเลยว่าผมยัดเลย
Capture the last sector.
เชี่ยเชี่ยเยอะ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 ยังไม่อยากใส่
Barrage ready.
ทำเชี่ยอะไร เชื่อ มีหมอปะ หมอวิ่งมาหมอวิ่งมา เออไม่ใช่หมอ แต่ได้อยู่ครับ เจ้ามุม มุมแบบยิงสูงกว่ายิงต่ำกว่าเนี่ยผมไม่ได้เลยวะยิงไม่ถนัดเลยโอ้พี่บ่าวคนนี้อีกแล้วขอบคุณมาก เย็ดตูดสองทีเลย เล่นยากไปวะ ไม่เล่นขวาเล่นซ้ายสินะ เฉย
This is their last line of defense.
ขอยิงเช็คหน่อย
Strategic beacon deployed.
เรียบร้อย
One objective left. You're almost there.
Strategic beacon ready to deploy.
ชุบไม่ได้ว่ะโทษที
Victory in sight. They can't hold much longer. Victory in sight. They can't hold much longer.
ขอให้รอด ที่ผมรอด
Attention! We've lost half our forces.
เพื่อ
They've nowhere else to run. Final push. Guided missiles launched. Strategic beacon deployed.
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้โห
Guided missiles launched.
All units, provide coordinates to guide missiles to the spire. We need to take it down. Victory in sight. They can't hold much longer. The spire is about to collapse. Keep calling in missiles. This is their last line of defense. The spire is collapsing.
เรียบร้อยจอดลงข้างล่าง
Find cover. This is their last stand. Take the sector.
เฮีย เฮียบ้าเอ้ย
We have a critical situation. The enemy has taken the objective. Victory in sight. They can't hold much longer.
มันทริคไหนวะเนี่ย
Well done. The spire's down. Now take the data center for mission completion. This is their last stand. Take the sector. This is their last This is their last stand.
มีวิธีหนึ่ง
Take the sector. One objective left. You're almost there.
ข้างบนมีตัวดักอ่ะขอลงเคลียร์หน่อยแล้วกัน
Roger that. Artillery barrage incoming.
นาทีเดียว
One objective left. You're almost there.
Strategic beacon ready to deploy.
Strategic beacon deployed.
ไม่สามารถว่ะ มันได้คิวเยอะอ่ะ ไอ้ missile ลูกนั้นอ่ะ แต่มัน มันพาเราบุกเข้าไม่ได้ว่ะ สุดท้ายครับ อ่ะ ทำไม skin มันเท่อย่างวะพี่